แค่ให้ฉันได้รัก แค่ให้ฉันได้เจอ
พี่อยากไปหาเขา
แค่ได้รักเธอ
เพราะพี่คิดว่าเขาแท้งลูกพี่ใช่ไหม
รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ที่ตลาดเขาคุยกันว่ามาลาแท้งลูก แต่แม่พี่ได้ยินมาว่าเด็กคนนั้นน่ะเป็นลูกของพี่
แม่พี่เขารู้เรื่องนี้ด้วยเหรอทำไมเขาไม่ได้บอกพี่อ่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องโกหกไงคะ เด็กนั้นไม่ใช่ลูกพี่ แต่เป็นลูกของพี่พันลือ
ใช่เหรอจะแน่ใจได้ยังไงอ่ะ
ถึงพี่พันลือจะไม่ช่างพูด แต่ผลงานอันเนี้ยเขาภูมิใจของเขา เขาเล่าให้ดาวฟังเองค่ะ ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ไปถามเขาเลยเดี๋ยวดาวนัดให้
แต่มาลาเขาบอกว่าเด็กในท้อง เด็กในท้องเป็นลูกพี่นะมาลาเขาจะโกหกพี่ทำไมอ่ะ
ก็มันอยากจะปั่นหัวพี่ไงแล้วพ่อแม่มันอ่ะก็อยากจะทำให้พ่อแม่พี่อ่ะเจ็บใจ บ้านพี่ผิดใจกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าพี่ว่ามัน
อืมพี่ดาวพูดความจริงนะดาวไม่ได้โกหก พี่เลิกคิดถึงมันเถอะมันไม่ได้รักพี่จริงหรอก นี่ ดาวทำเป็ดตุ๋นมะนาวดองมาให้พี่ทานเห็นครูบอกว่าพี่กินข้าวไม่ค่อยลงใช่ป่ะเนี่ยถ้าพี่ทานได้คำหนึ่งนะรับรองพี่จะกินแล้วกินอีกจนอิ่มแปร่ไปเลยล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ มาลาเพิ่งแท้งลูกของปกป้อง มาลาเพิ่งแท้งลูกของปกป้อง
หนูไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ หนูคิดว่าเขารักหนูจริง
คนบ้านนั้นมันเชื่อได้ที่ไหน
ฉันน่ะผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ เห็นแกเป็นคนเรียบร้อย เป็นกุลสตรี <laughs> ที่ไหนได้ ทำตัวเหลวแหลกทำตัวเป็นผู้หญิงที่
พ่อ ไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ย มันเสียอารมณ์ดิเว้ย
หนูรู้ว่าหนูเป็นคนไม่ดี ทำให้พ่อแม่ต้องอับอาย หนูขอโทษ ขอโทษนะจ๊ะ
แม่ไม่เคยคิดโกรธลูกหรอก
ฉันน่ะไม่อายหรอกแกตั้งหากที่จะต้องอาย บางน้ำผึ้งน่ะมันเล็กนิดเดียวป่านนี้เรื่องของแกคงรู้กันไปทั้งตำบลแล้ว
แล้วพูดออกมานี่มันได้อะไร
ฉันต้องพูด ก็ไอ้ปกป้องมันไม่รับผิดชอบ แล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ทำไงทำยังไงจะจับใส่ตะกร้าล้างน้ำเหรอโธ่มันไม่มีผู้ชายคนไหนมาสนใจมันอีกแล้ว
หุบปากเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนา เอ่อผมเอาตุ๋นยาจีนมาให้นะครับ แก้ช้ำใน มาลา มาลาเป็นไงบ้างจ๊ะดีขึ้นหรือยัง พี่เป็นห่วงมาลาจังเลย
เพียง
อ่ะนี่จ้ะ ทานหน่อยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไป
นี่ค่ะพี่ป้อง
จ้ะ
อร่อยไหมคะ
จ้ะขอบใจจ้ะ
ค่ะ
ค่อยๆนะ มาลาเดินไหวนะ
ไหว
น่าจะให้พี่ช่วยประคอง
มาลาเดินเองได้
ถ้าเกิดว่ามาลาล้มแล้วก็เจ็บอีกเนี่ย พี่ต้องโทษตัวเองอย่างเดียว
ถ้าพี่ไม่หยุดพูด มาลาจะให้พี่กลับไปเดี๋ยวนี้เลย มาลารู้สึก ดีมากเลยนะที่ได้กลับมาอยู่ที่นี่ ได้มองออกไปไกลๆ ไม่ต้องมาทนเห็น สายตาทุกคนที่ จ้องมองมาลา
มาลาไม่ควรคิดแบบนั้นนะ อีกสักพัก ทุกคนก็ลืมหมดแล้ว
ไม่มีใครลืมหรอก ทุกคน คอยแต่จะเฝ้ามองมาลาว่า ชีวิตของมาลาจะตกต่ำไปอีกเพียงไหน
บอกพี่มาเลยนะ ถ้าใครมันคิดกับมาลาแบบนั้นน่ะ พี่จะไปสั่งสอนมันเอง
พี่เก่งเรื่องนั้นนี่ เรื่องสั่งสอนคน เหมือนที่พี่เคยสั่งสอนพี่ป้อง
แต่ ไอ้ป้องอ่ะ มันไม่ซื่อสัตย์กับมาลานะ มันมีดาวรายอีกคนหนึ่ง แล้วพี่ก็ปล่อยให้มันทำร้ายจิตใจมาลาแบบนั้นไม่ได้ พี่ทำเพื่อมาลานะ
ทำไม
เพราะ พี่รักมาลา รักมานานแล้วด้วย
ทั้งทั้งที่ มาลาไม่ใช่ผู้หญิงที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่คนดี เป็นคนที่ มีรอยด่างในชีวิต อย่างนั้นเหรอ พี่ไม่กลัวเหรอว่า คนอื่นเขาจะมองพี่ยังไง
พี่ไม่สนคนอื่นหรอก พี่รู้แต่ว่า พี่ต้องการมาลา สำหรับพี่ มาลาคือผู้หญิงที่ดีที่สุด มาลาคือ นางฟ้าของพี่นะ มาลา มาลาร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่ พี่ขอโทษ
ไม่มีอะไรหรอก พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด หนูจะแต่งงานกับพี่พันลือค่ะ
ฮะ ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าฉันเป็นลูกผู้ชายแค่ไหน
ยินดีด้วยค่ะ คุณตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วค่ะ
ทั้งที่รู้ไม่ควรมีใจ เข้าหาเธอ รู้ว่าไม่ควร